พอมันมี headline ที่ตูมรู้สึกว่าอันเนี้ยบิดเบือนข้อเท็จจริงไประดับหนึ่งเลยอะไรเงี้ยครับตูมก็เลยคิดว่าเออต้องใช้พื้นที่ตัวเองในการบอกเพื่อนๆของเราที่ติดตามเราประสงค์ของตูมอะคือแค่คนติดตามตูมให้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณไปเห็นข่าวจากอ่า international news ที่มันดูแบบพาดหัวมาโจมตีทางประเทศเราอ่ะอยากให้ฟังอีกมุมหนึ่งจากเรานะ แต่ว่าใครจะเชื่อไงก็แล้วแต่เลยแต่ว่าตูมขอใช้พื้นที่ตูมในการปกป้องเพราะว่าตูมเป็นคนไทยถ้าตูมไม่ปกป้องประเทศตัวเองตูมไม่รู้จะไปปกป้องประเทศใครแล้ว
พอเราสื่อสารออกไปมี feedback ยังไงบ้าง
ก็ follower ลดไปเยอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
โดนกดสแปมเยอะอยู่ครับตอนก็คือถ้าเกิดแบบ ถ้าเกิดตูมอาตูมโชว์ได้เลยใช่ไหม
เออ
อย่างตอนเนี้ยคือ TikTok ตูมโดนแบนไปเลย
อ่า
โดนปิดกั้นไปเลย ก็คือคลิปของตูมอะครับ มันก็คือจะขึ้นว่าไม่มีสิทธิ์ได้รับการแนะนำไปเลยข้างล่าง เพราะว่ามันเหมือนแบบใช่ครับ
เฮ้ย
มันคือมันคือโดนโดนสแปมและบล็อก
โดนสแปมกดอ่า
ใช่ครับผม
น่าจะเป็นของเพื่อนบ้านเราค่ะ
น่าจริง ๆ ส่วนใหญ่แน่นอนครับ แน่นอนนะส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเกิดคอมเมนต์เชิงลบ หรือว่าโจมตี attack ก็คือจากฝั่งเพื่อนบ้านทั้งหมด
จะไปกัมพูชานี่แหละ
ใช่ครับ อุ้ยไม่เซ็งนะไม่ไม่ซิจริง ๆ ตูมไม่เซ็งนะครับเพราะว่าเวลาตูมเห็นอ่าเซเลบหรือว่าคนฝั่งบ้านเขาออกมาปกป้องฝั่งเขาเนาะตูมก็เห็นชาวเน็ตบ้านเราไปต่อสู้เหมือนกันนะ
จ้ะ อ่า
นักรบไม่ได้อยู่แค่ที่ชายแดนนะครับอยู่ที่ออนไลน์มากเพราะฉะนั้นเราตูมเลยมองว่าตูมไม่ได้ต้องการออกมาเพื่อให้สองประเทศแตกแยกกัน
สนามเออ โซเชียลก็มี
แต่ตอนนี้มันเกิด crack แล้ว มันมีการแตกแยกแล้ว เพราะฉะนั้นตูมในฐานะคนไทยตูมเลยต้องการที่จะเป็นสื่อกลางในการ ชี้แจงข้อเท็จจริง และมุมมองจากคนว่า what is happening in Bangkok this is the truth from Thailand ประมาณนี้มากกว่า
แต่คนก็ชื่นชมตูมมากเลยนะเพราะครั้งที่แล้วคุณก็ออกมาช่วยแบบเต็มที่มาก
ออกมาช่วยตลอด
คือตูมรู้สึกว่า แล้วตูมเป็นคนที่เวลาทำอะไรแบบเนี้ยตูมไม่เคยขออนุญาตใครด้วยแหละครับ มันเลยทำให้เหมือนจะเห็นตูมเป็นคนแรกๆ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตูมต้องขอบคุณค่ายทุกค่ายหรือว่าแบบคู่ค้าคู่ธุรกิจทุกคนที่รู้สึกว่าเออยังโอเคกับการที่ตูมออกมาทำแบบนี้อยู่ เพราะว่าต้องยอมรับว่ามันก็มีหลาย ๆ คนที่เขาไม่สามารถที่จริง
อ่า
ๆอ่ะมันมีเพื่อนๆอีกหลายคนศิลปินอีกหลายคนนะครับที่เขาก็อยากจะออกมาเป็นกระบอกเสียงอะแหละ แต่ว่าเนื่องด้วยจากว่าเสียงเขาไม่สามารถมาได้ดังพอ เนื่องจากมันมีคู่สัญญาบางอย่าง
ก็อ่า
ซึ่งสิ่งเนี้ยเราเข้าใจทุกคนก็ต้อง
ค่ะ
protect ผลประโยชน์ของตัวเอง ตูมเองก็ไม่ได้บอกว่าตูมเสียสละอะไร แต่ตูมแค่รู้สึกว่าอันเนี้ยตูมทำได้ และตูมมีความประสงค์ที่จะทำ
อืม
โดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอกครับ อันนี้ตูมทำของตูมเอง
แสดงว่าการทำเพื่อชาติครั้งเนี้ยต่อให้ follower จะลดลง เราก็รู้สึกว่าไม่เสียใจใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าแบบมันคุ้มค่าที่ได้ปกป้องประเทศ
ก็พร้อม
อุ้ยสมมุติว่าอ่ะถ้าเกิดเรามองไปธุรกิจเลยนะที่มองเป็นอัลกอริทึมเลย
เรา
ตอนเนี้ยตูมโดนสแปม TikTok ใช่ไหมครับตูม follower ไอ จี ลดลงไป ตอนนี้ลดไป เก้าหมื่นแล้วจะจะครบแสนแล้ว อันนี้ตูมตูมเช็คเลยนะว่ามันลงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ตูมอาจจะเสียคนไปแสนหนึ่งแต่คนสามล้านกว่าได้เห็นคำพูดของเราที่มันสำคัญและเป็นนัยยะและเป็นภาพลักษณ์ของประเทศเราอ่ะคุ้มแล้วครับ
เพราะมันมีการแชร์แชร์ไปของตอนอื่นๆด้วยนะ
ใช่ครับแล้วแปลไปทุกภาษาด้วย
นั่นหมายความว่าแบบเออ worldwide
ใช่ครับคือจริงๆต้องต้องขอบคุณโซเชียลแล้วก็ขอบคุณคนที่ช่วยกันแชร์คือต่อให้คุณไม่ออกมาทำคลิปเหมือนตูมหรือออกมาเป็นกระบอกเสียงก็ตามแต่ว่าการแชร์มันก็คือเป็นกระบอกเสียงนะมันเป็นคือตูมพูดคนเดียวอะครับเสียงตูมได้ยินกันแค่สองคนแต่การที่คุณไปแชร์ต่อมันได้ยินกันในวงกว้างอะครับอย่างน้อยก็ทำให้ทั่วโลกได้รู้สึกว่า
อืม
ไทยรักสงบแต่รบไม่ได้ขลาดไม่ได้กลัวอยู่แล้วครับ
แสดงว่าต่อไปเราก็ยังยืนหยัดที่จะทำสิ่งนี้ใช่ไหมไม่ได้หวาดกลัวอะไรทั้งสิ้น
คือถามว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของความปลอดภัยตูมมองว่านี่ประเทศตูมนี่บ้านเมืองตูมตูมเดินไปไหนตูมยังไม่ต้องระแวงอะไรแต่ว่าเข้าใจอะครับว่าเราไม่สามารถเหมารวมทุกอย่างในประเทศนี้ได้ว่ามันปลอดภัยถูกต้องไหมครับเหมือนกับที่ตูมก็ไม่จะเหมาไม่ไม่ไม่เคยเหมารวมประเทศเพื่อนบ้านว่าอันนั้นแย่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าชุดข้อมูลของเขาและเราที่เขาได้รับ มันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วแฟร์ใครแฟร์มันครับบ้านใครบ้านมันถิ่นใครถิ่นมันนี่บ้านตูมเมืองตูมประเทศตูมตูมเกิดตรงนี้ตูมตายตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นตูมไม่จำเป็นต้องกลัวอยู่แล้วในการที่เดินไปไหนในประเทศไทยครับ
เรามีอะไรที่แบบอยากจะทำนอกเหนือจากนี้ไหมคะเพื่อช่วยชาติอะไรแบบเนี้ยเพราะสถานการณ์ก็ยังไม่ได้ดีขึ้นเลย
ตูมว่ารอรอการเมืองนิ่งสงบดีกว่าเพราะจริงๆอ่ะการออกมาปกป้องชาติอะครับมันทำได้หลายรูปแบบจริงๆมันมีเพื่อนในวงการหลายคนที่เขาไม่ต้องออกมาเป็นกระบอกเสียงแต่ตอนนี้บริจาคเลือดอยู่สภากาชาดไทยนะมันมันมีจริงๆนะครับคือตูมอยากให้ทุกคนนะครับไม่จำเป็นต้องชื่นชมตูมเลยเพราะว่านี่ไม่ใช่ผลงานที่ตูมอยากได้คำชื่นชมแต่ตูมรู้สึกว่าอันนี้เป็นหน้าที่และจิตสำนึกของมะตูมที่เป็นปุถุชนคนไทยคนหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิทธิ์เนี้ยครับเราไม่บังคับกันมันมีคนไทยอีกหลายคนมากที่เขาอ่ะส่งกำลังใจมาส่งข้อความมาหรือว่าต้องการจะออกมาเป็นกระบอกเสียงให้ตูมฝากช่วยพูดหน่อยแต่ตัวเขาไม่สามารถออกมาได้ตูมอยากให้พื้นที่ตรงนี้ให้พวกเขาด้วยเพราะว่าไม่อยากให้มานั่งจับผิดและทะเลาะกันเองในชาติแค่เนี้ยความแตกร้าวระหว่างข้ามชาติมันเยอะมากพอแล้วตูมว่าณเวลาเนี้ยครับในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ก่อนจะเข้าไปปีหน้าอีกไม่กี่อาทิตย์อะตูมอยากให้คนไทยอะรู้รักชาติรักสามัคคีได้แล้วหยุดเถียงกันเองเรื่องแบบใครเริ่มใครไม่เริ่มอันนั้นอันนี้เธอทำไมคนนี้ออกคนนี้ไม่ออกตูมมองว่าอันนี้เป็นปัญหายิบย่อยปัญหาหลักๆคือทำยังไงดีกว่าให้เราสามัคคีกันให้มากที่สุดให้ชาติเราก้าวข้ามวิกฤตนี้เพราะว่าสงครามมันไม่มีใครชนะหรอกครับมันมีแต่ผู้แพ้ทั้งสองประเทศอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตูมมองว่าณวันนี้คนไทยควรจับมือกันให้ได้มากที่สุดแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปด้วยกันเพราะตูมเชื่อว่าไทยเท่านั้นที่จะพาให้ไทยรอด
อ่ะอยากให้ฝากให้กำลังใจทั้งทหารตชด ค่ะพาเจ้าที่แนวหน้าทุกๆฝ่าย
เอ่อตูมไม่รู้ว่าข้อความนี้จะส่งไปถึงเหล่าแบบตชดหรือว่าทหารตระเวนชายแดนทุกๆท่านไหมครับต้องขอบคุณจริงๆที่เป็นกระดูกสันหลังของชาตินะครับเขาเรียกว่าเหมือนเป็นแกนของชาติในการที่ปกป้อง
ชาติ
ศัตรูหรือการใช้คำนี้แล้วกันครับเพราะว่าการที่คนมารุกรานเราเขาไม่ได้มองเราเป็นมิตรอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นนะตูมอยากให้ ทุกคนนะครับคนไทยทุกคนนะครับส่งกำลังใจทุกๆแบบกำลังใจไปให้พ่อแม่พี่น้องที่เขตชายแดนแล้วก็เหล่าบรรดาทหารกล้าทุกคนนะครับทั้งสละเวลาสละชีวิตทิ้งครอบครัวสูญเสีย ทุกอย่างนะครับคือมันไม่มีอะไรดีเลยสำหรับสงครามในครั้งนี้เพราะฉะนั้นเราส่งกำลังใจให้คนในชาติเรากันเยอะๆนะครับผมยังไงก็ถ้าเกิดมีครอบครัวพ่อแม่พี่น้องทหารได้ดูอยู่นะครับดีเจมะตูมนะครับที่ขอส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทหารทุกคนจริงๆนะครับขอให้ทุกคนสู้ไปให้ถึงที่สุดนะครับและตูมเชื่อว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้อย่างแน่นอนนะครับสู้ครับไทยแลนด์
ขอบคุณมากตูมขอบคุณมากมากขอบคุณจ้า เปิดหน่อยนะ เออฉะนั้นจะซูมนะคะลูก
มาตูมกล้องนี้หน่อยค่ะมือถือนะคะหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะน้อง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ พี่ตูมคะตรงนี้นะหนึ่งสองสาม ขอบคุณข้างล่างนะคะนี่นะขอบคุณค่ะ ปิดแล้วปิดแล้วใช่ไหม